นี่มาถ่ายคลิปสองต่อ นะ ผ่านไปไม่กี่นาทีเอง อ้าว มาเปิดประเดิมก็ตายเลย
เรียกว่าทดสอบทดสอบ
ทดสอบ โอเค อันนี้มีเพลงประกอบด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเพราะมันเปิดอยู่แล้วนะ คลิปจะมีการตัดต่อนิดนึง ที่เหลือก็ไม่ตัด คลิปที่แล้วตัดต่อไม่สวยใช่ไหม
ชนะแล้ว อืม
เดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามไม่ให้เห็นขอบนอกแล้วกัน จะพยายามที่สุดนะ เอานั่นไงเห็นแล้ว จะพยายามที่สุดที่ไม่เห็นละกัน พี่กังพูดดังๆหน่อยนะ เดี๋ยวกล้องไม่ได้ยิน
เฮ้ย
เอ้ย
ดังดังไหม
<laughs> ดังแล้ว พูดดังๆหน่อยนะ จะได้กล้องจะได้เห็นนะ กล้องจะได้ได้ยิน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บ โอเค เออ อย่างเงี้ยดีกว่า อันนี้ถ่ายยังเนี่ย ก็ถ่ายแล้วเนาะ <laughs> มึนกับตัวเอง อันนี้ภาพในกล้องมันไม่สวยแต่ภาพข้างนอกมันสวยมากนะ บอกเลย สวยแบบชัดแจ่มแจ้งเลยเนาะพี่กันเนาะ เดี๋ยวจะตัดต่อให้แล้วกัน ตัดต่อให้ภาพมันสวยแล้วก็สว่างขึ้นจะได้ไม่เสียค่าเน็ตเนาะ คือมือสั่นๆนะ อาจจะเอียงๆนิดนึง คงไม่ว่ากัน เพราะว่าเราเพิ่งแคสเกมครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย ตื่นเต้นไหมพี่กัง
ไม่อะ
ไม่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ ถ้าให้ถ่ายคลิปตอนที่พี่กังอันนั้นน่ะ
หัวแตกไปหนึ่ง
<laughs> บุกเลยเหรอพี่กัง เอาจริงดิ อ่า นั่นแหละตาย หัวแตกแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอียงทางนี้หน่อย เพราะว่ากล้องมันอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป พี พี ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปตอนไปโรงเรียนของเรา ตอนเรียนซัมเมอร์นะ อันนี้สัญญาไว้เลย แต่ว่ารออีกเป็นปีนะ บอกทำไม
อืมหลบไม่ทันแม่งขวาง
เพื่อนขวางทางไหม ไปต่อ พี่กังไม่ค่อยถนัดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คลิปนี้จะไม่นานนะ อันนี้ก็นานหน่อยนึง นาน น่าจะนานกว่าคลิปที่แล้วมั้ง เพราะว่าตอนนี้กินเป๊ปซี่เพิ่มพลัง อ่า
แม่นไหมล่ะ
อืม พี่กังพูดไม่ดังเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะ ภาพแบบเหลืองเลยอะแต่จริงๆขาวนะ อันนี้คือเราทำความสะอาดจอแล้วนะ นั่น
อือโดนสอย ได้ไง
ได้ไง ถ้ามีขาตั้งกล้องมันจะภาพสวยกว่านี้เนาะพี่กัง เนาะ
Yes sir
งอเดี๋ยวแม่จะซื้อให้
เราบุกเลยครับ
ถ้าถ้าเราดังแล้วนะ
เราไม่รีรอครับเราไม่รีรอเราไม่รีรอ
ก็ต้องกดไลค์ให้เราด้วยนะ เราต้องกดไลค์ให้เราด้วยเราถึงจะมีขาตั้งกล้อง
กด subscribe เลยครับ subscribe
ต้องตะไคร้
subscribe subscribe
ใช่ หลังคลิปจบนะ มันจะมีบางคลิปที่เราแจกของรางวัลด้วย
ใช่ เป็นอะไรนะ
สกุชชี่ <laughs> ถ้าเราซื้อได้นะ
ทำเองเหรอ
<laughs> ใช่ เราจะทำเองแล้วก็ไปซื้อของแท้มา ก็ได้ อาจจะมีนะ อาจจะมีบางคลิปนะ บางคลิปนะ ไม่ใช่ทุกคลิปนะ ก็ต้องส่งไอ้อะไรนะ อีเมลเหรอ
อืม
ส่งใต้คลิปเดี๋ยวไปอ่าน อ่านในคอม
ช่วงนี้ตายบ่อยนะ
ใช่ <laughs> ตายอย่างอเนจอนาถ อ่ะ เริ่มพี่กัง
ขึ้นบนเดียว
เออ คือบนหวนจุ้ยดีใช่ไหม
ใช่ฮวงจุ้ยไม่ดี
ไม่มีใครยิงเลยเลยอ๋อมี
โอ้เพียบ
โอ้โหเพียบเลย
อืมหลับ
เออ หลับ หลับ
อนาถด้วย
อนาถหลับแบบอนาถโดนลูกซองปักหัว
ก็ กี่นาทีแล้วเนี่ยเราถ่ายมาสี่นาทีได้ไหม
ใช่ น่าจะใช่นะ เต็มที่ได้เก้านาทีนะ พวกเรา เพราะว่าเราเมื่อยด้วย คลิปที่แล้วกี่นาทีอะ
โอ้ทำไมมันแม่นจังเดี๋ยว
เปลี่ยนปืนแป๊บนะ พี่กังโอ้โหมีดโหดเลย อันนี้พี่กังได้มาฟรีหรือเปล่า
แจกแจก
อ๋อ มีคนมาแจกเหรอ
สไนสไนเก่าๆกาก
พี่กังมีปืนอะไรบ้างแนะนำหน่อย ปืนที่เทพๆอ่ะ
ๆมี อาร์คครับ เอ่อที่แรกสไนก็มีพวก ไอพี่รักนี่หว่า
เออเออ
คนขับรถโรงเรียนพี่อะ
จริงเหรอ ตอนนั้น เห็นพี่เบสกับพี่กังไปโรงเรียนอ่ะ ตอนขึ้นรถตู้อ่ะ ตอนหนูขึ้นรถตู้อ่ะ ตอนเช้าอ่ะ ไปเห็นพี่กังเลยพี่เบสขี่ไปโรงเรียนนั้นอ่ะ รถตู้อ่ะ เออ ผ่านสวนกันพอดีเลย
แอบเหรออืม
แอบเออ แอบเหรอ โดนเองเลย ตายอย่างอเนจอนาถ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
มีการซูม
อันนี้เอาจริงละ
มีการซูมศพ เราเริ่มเมื่อยแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง
จะเก้านาทีสิบสองสิบสองแล้วมั้ง
โอ้ย โอ้มันเก็บได้ไงมันแม่นจัง
หกนาทีแล้วมั้งเนี่ย
เราต้องเปลี่ยนละ เปลี่ยนปืน
น่าจะหกนาทีแล้วอะ
ใช้กลดีกว่า
ปืนปืนเดิม
กลน่าจะแม่นกว่า
ใช่พี่กังถนัดปืนนี้หรือเปล่าเนี่ยปืนเนี้ยอ่ะ
อือฮึ
ถนัดนะมันดีด้วยไง
เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ
ไม่แขน จะตัด part เลยไหมหรือยังไง
ตัดไปเลยก็ได้
อ่างั้นขอต่ออีกนิดนึง
จะจบแล้วเนาะ
เราไปเผลอเล่นรอบนอกมาด้วย ใช่ไหมฝึกฝีมือแล้วก็มาเล่น ซึ่งฝึกมาไม่กี่ไม่ถึงนาที ตอนนี้เริ่มโปร อ่าโปรแล้วก็ตาย
โดนมันสอยว่ะ เอาไงดี
ขอให้จบเกมนี้ก่อนแล้วก็จะตัดคลิปไป part
เราเล่นปืนโหดเลยดีกว่า
part ต่อไปนะถ้าเราเสร็จ part นี้แล้ว นะ เพราะคลิปที่แล้วลืมปิดหลังท้ายแต่วันนี้เราจะปิดหลังท้ายกัน นะปิดหลังท้ายกันเนาะพี่กังเนาะ อันนี้เราจะไม่เฉลยหน้าพวกเรา
เราเล่นปืนโหด
ใช่ไหมพี่กังเราจะไม่เฉลยหน้าพวกเรา
โอ้
พูดอย่างเดียวว่าอยู่โรงเรียนเกียรติพิชัยแต่พี่กังอยู่โรงเรียน
หนองแซงวิทยา
ใช่ นั่นแหละไปหากันได้ อันนี้อยู่ปออะไร
พี่อยู่มสองแล้ว
อ๋อมสองนะไปหาได้ไปถามคุณครูว่ามสองอยู่ตรงไหนไปหาพี่กังมสองครับ
สอง
มสองส่วนเราอยู่ปสี่ทับสองนะ ไปเจอกันได้โรงเรียนเกียรติพิชัยกับ
หนองแซงวิทยา
อ่า
เขาว่าเขาว่าจะ
<laughs> เครียดรู้สึกเครียดเครียด
เครียดแล้วเนี่ย
เครียดละ
หนักด้วย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นนอกนอกรอบอีกสักสองสามครั้ง ฝีมือจะได้ไม่ตายรัวๆ
โอ้จบคลิปเลยดีกว่าก็ บ๊ายบายเนาะ
โอเค จบคลิปละโอเคแล้วก็บ๊ายบายก่อน เออยังไม่ใช่เลยหน้าปึ๊บปึ๊บ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
กดไลค์อย่างเงี้ยกดไลค์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชูนิ้วกลางเดี๋ยวช่องแดงหรอกเด้อ <laughs> ช่องแดงนี่อัดคลิปต่อไม่ได้นะพี่กังนะใจเย็นนะพี่กังนะ นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะช่อง อันนี้ปิดหลังท้ายแล้วนะอันนี้ก็
อาราดิน
bye bye อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเย้ bye bye